โอเคมาต่อกันเลย Sonic CD จริงๆ อัดต่อเนื่องจากด่านที่แล้วเลยนะเนี่ย อัดดองเอาไว้ ปั๊บ จะมีทาง ไหม ที่เราจะเราขาด Time Stone อีกสามเม็ดในการเก็บ Good Ending ให้ได้ แต่โอ้ ขึ้นไปสักทีเถอะพี่ เออ แต่ยังเหลือประมาณอีกสองสามโซน นะ ถ้าจะไม่ผิด อด เฮ้ยวิ่ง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 อ้าว ได้เฉย โอ้ โคตรดีคือพวกหุ่นยนต์พวกนี้มันก็จะเก่าไปด้วยชอบ เก่าหมายถึงประสิทธิภาพลดลงนั่นแหละ เราจะเดินสะดวกขึ้น คิดว่านะ เอ๊ะ แต่ปัจจุบันดีที่สุด อ้าว นึกจะไหวก็ไหวเว้ย อะไรเนี่ย บางทีก็งงกับตัวเองนะเนี่ย มากลับมาที่ด่านพิเศษที่เราเคยแพ้ไปนะฮะ เออ ปึ๊บ อีโห มันสไลด์ลงน้ำเลย เฮ้ย เอ้า มึงก็เลี้ยวซะ เฮ้ย เออ โดนเลย เออ โดนด้วย อะไรวะ อิ อิ เอ้ย ใหญ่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  โอ้ มันจะโดนไหมเนี่ยชาติเนี้ย ปั๊บ เออ ไอ้ ยู เอฟ โอ เวน ไอ้นั้นไม่เกี่ยวอ่ะ อันนั้นเพิ่ม timer เฉยๆ Time Stone เม็ดที่ มันมันมันเม็ดที่เจ็ดมันเม็ดสุดท้ายนี่หว่า ไอ้ด่านสุดท้ายดันเล่นง่ายสุดซะงั้นอะไรวะเนี่ย แต่ก็ยังไม่ครบยังขาดอีกสองเม็ด บางทีก็ไม่เข้าใจตัวเอง เฮ้ย เอ้า ปะโถจะได้ไปอดีตแล้วเชียว ช่างมันเอาไปไปก็ได้ เออ ชาร์จแล้ววิ่งไปเลยพี่ คือไม่ได้กิน ปั๊บ ไปเลยครับพี่ พุ่งไป Sonic Boom Sonic Boom Sonic Boom เออร้องเพลงซะละอันนี้เพลงประจำภาคนี้นะถ้าจำไม่ผิด ตอนเขาไปทัวร์ซิมโฟนีเขาก็เอาทีมนี้ไปทัวร์ไปทัวร์ด้วยว้า อุกกาบาตโดนใส่หัว เอ๊ะนั่นมัน เออช่างมันเถอะ เก็บ Time Stone เก็บ Time Stone นี่มันทุกครบ เก็บ Time Stone ให้มันครบๆดีกว่าไอ้นี้ก็ทนจังเลย เฮ้ย เอา ด่านไวอย่างเงี้ยอะไรวะเนี่ย บุตรจะไวก็ไว บางทีก็ไม่เข้าใจว่ามันทำไมวะ เยี่ยม คือกลับมาด่านเดิม เฮ้ยจ้ะ ไฮยาเอ้ยจ้ะ เฮ้ย อือเอาโดนด้วย เมื่อกี้ฟุกชัดๆแต่อะไรก็เอาอะ ฮึบ เหลือลำเดียวละ เอา อย่าหลบดิ อืม ขอเก็บ timer ก่อน เนี่ย มันก็เป็นซะแบบเนี้ย เออ ได้สักที โอ้ เหลือเม็ดเดียวแล้ว Time Stone เม็ดที่หก แล้วเราก็ขาดเม็ดที่หกอะไรวะ มีหกเม็ด ขาดเม็ดที่หก โชคชะตาเล่นตลก เจอบอสละ บอสด่านนี้มัน ไม่ ยาก ไอ้จริงๆบอสเกียร์โซนิคภาคคลาสสิกมันก็ไม่ยากสักตัวละ มีด้วยเหรอบอสยากนะ มันไม่มีหรอกบอสยากเกมเนี้ย ที่เราต้องทำก็แค่ เอาตัวรอดไปเรื่อยๆเดี๋ยวบอสมันก็ตายเอง เพราะว่าไอ้ที่ยืนของเอ็กแมนน่ะมาถลายกับไอ้ลูกวิ่งอยู่ สองฮิตละ โอ้ สามละ บางทีก็ไม่เข้าใจว่า ทำบอสที่มันยากกว่านี้ไม่ได้เหรอ สี่ละ นี่ไง พังแล้ว เออ โอเค วันนี้ก็ไว้แค่นี้แล้วกัน ไปละ